ครับยินดีต้อนรับครับ เชิญนั่งครับ
ครับ
คุณเคยเป็นผู้จัดการทั่วไปของทีมแฮนด์บอลเหรอ คุณชอบเบสบอลไหมครับ
ครับอย่างน้อยผมก็รู้กฎอยู่บ้างนะครับ
อย่างน้อยก็รู้กฎเหรอครับ <laughs> คุณเคยดู Dreams เล่นบ้างไหมครับ
อืมเคยสิครับใครก็หาดูคลิปตัดต่อตอนที่ดรีมเล่นได้ง่ายๆตามเว็บออนไลน์อยู่แล้ว
โธ่ พวกนั้นเออตัดต่อคลิปเพราะเจตนาไม่ดี บางทีก็เอาของปีที่แล้วมาตัดให้เหมือนปีนี้ด้วย ไม่เคยเอาของที่ดีๆไปลง
ผมว่าคลิปโจมตีพวกนั้นคงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
หมายความว่ายังไงเหรอ
เพราะต่อให้คุณจะตั้งทีมใหม่พวกเขาก็อาจจะยังแพ้ต่อไปอีกสิบปี
ไม่ <laughs> ธรรมดาปล่อยมารัวๆไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ
ความคิดเห็นภายในเป็นยังไงบ้างล่ะครับ คิดว่าทำไมผมถึงสันนิษฐานอะไรแบบนั้นเลย
ขอโทษนะครับ เราเป็นฝ่ายที่สัมภาษณ์คุณอยู่นะครับ
ที่ผมถามเพราะผมคิดว่ามีหลายเหตุผลนะครับ
งั้นบอกเรามาสักสองสามข้อได้ไหมคะ
พวกโค้ชจะมีปัญหาชอบมีเรื่องกันอยู่ตลอดแล้วพูดไปก็ไม่ได้อะไร ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองฝ่ายต่างดูถูกหัวหน้าโค้ชที่ไม่เข้มแข็ง
เอ่อทีมดีมส์เลือกยุนจองซอกจากโรงเรียนมัธยมปลายจินด็อกครับ
ยินดีด้วยครับ คุณเป็นคนแรกที่ได้รับเลือกจาก Dreams Hitter ของโรงเรียนจินด็อกยุนจองซอกนั่นเองครับ
ภาพลักษณ์จอมบ๊วยของต้นสังกัดทำให้นักกีฬาที่เข้าทีม
ไม่น่าเล่นเบสบอลเลยวะ
ขายหน้า
สู้ๆนะ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
อุปกรณ์การเล่นที่ล้าหลังทำให้ลดความมุ่งมั่น
หาข้อมูลมาเยอะเลยนะคะเนี่ย
<laughs> แต่คุณกลับอยากทำงานให้ทีมห่วยๆแบบนี้เนี่ยนะ
ผมรู้นะว่ามันอาจทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแต่ผมคิดว่าแบบนี้อาจจะดีกว่าการที่ผมทำเหมือนไม่รู้เลย ว่าปัญหาของพวกคุณมันคืออะไรนะครับ
อืม แน่นอนค่ะ
สงสัยจังว่าผมคิดผิดหรือเปล่า
เอ่อขอบคุณที่อยู่สัมภาษณ์ยาวเลยนะคะ
เราต้องขอเวลาให้พวกเราคิดสักหน่อยนะครับ ก็ไม่ใช่ เพราะผมโกรธเคืองอะไรแน่นอน
ครับเข้าใจแล้วครับ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ